สังขยาฟักทองเนียนๆละมุนละมุนมาเสิร์ฟแล้วจ้า ตัวฟักทองคือนุ่มมาก หอมฉ่ำไม่ไหว ไข่ที่ตีเป็นเนื้อสังขยาก็เนียนละมุน ท็อปด้วยฝอยทองหวานๆนุ่มๆฟินมาก เป็นขนมหวานที่ทานกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ ขนมไทยนี่คือยืนหนึ่งในใจเดียนต้องให้เมนูนี้เลยค่ะ สังขยาฟักทอง สูตรเจ๊หมูไม่หวานจนเกินไป รสชาติหอมกำลังดี เอาล่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกตอกไข่เป็ดลงในภาชนะผสม ตามด้วยไข่ไก่ เกลือ น้ำตาลปี๊บ ใบเตย จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้คลุกเคล้าไปจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายเลยนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วเทหัวกะทิลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเตรียมไปกรองกัน ขั้นตอนนี้เตรียมผ้าขาวบางไว้ให้พร้อม จากนั้นนำส่วนผสมที่ผสมไว้เทลงผ้าขาวบางได้เลย ค่อยๆห่อผ้าเข้าหากัน แล้วก็รีดส่วนผสมออกมาได้เลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ก็เพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนียนสวยขึ้นนั่นเอง จากนั้นเราเตรียมไปนึ่งกัน ขั้นตอนการนึ่ง เตรียมฟักทองที่นำเม็ดออกเรียบร้อยแล้วลงในหม้อได้เลย จากนั้นค่อยๆตักสังขยาใส่ลงไป เมื่อเต็มลูกฟักทองแล้วปิดฝานึ่ง นึ่งไว้ สี่สิบ นาทีนะจ๊ะ คอยเปิดดูด้วยนะ ถ้าสังขยาฟูขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ใส่ฝอยทองวางท็อปไว้ด้านบน เท่านี้ก็เสร็จแล้วยกลงเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานแล้วจ้าเมนูสังขยาฟักทอง ทำไว้ทานตอนเช้าบอกเลยว่าฟินไม่ไหว เนื้อสังขยาละมุน เนื้อฟักทองก็นุ่ม กินแล้วมันฟินเหลือเกิน บอกเลยว่าฟินเวอร์ ทำตามเลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจับยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า